คุณพี่ประทับใจอย่างไรบ้าง
อ๋อประทับใจนะคะ หมูเลี้ยง ได้2 เดือนถึง3 เดือนเราจับขายได้เลยค่ะ เพราะว่าใช้ดีมอลต์พลัสหมูโตเร็วมากค่ะ กินอาหารเก่งค่ะ ไม่มีท้องเสียไม่มีอะไรเลยนะคะ โตวันโตคืนเลยค่ะ เวลาเราผสมอาหารนี่จะแย่งกันกินเลยนะคะ เลี้ยงหมูมา 23 ปีแล้วนะคะ แต่เพิ่งมาใช้ดีมอลต์พลัส ได้ประมาณ 5-6 เดือนค่ะ ประทับใจมากค่ะ หมูโตเร็วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสังคมกุศรำนะคะเกษตรกรเลี้ยงหมูรายย่อยนะคะ อยู่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เนื้อดีค่ะ เวลาเราชำแหละขายในลูกค้าค่ะ ซื้อดีนะคะ เพราะว่าเราไม่มีสารเร่งเนื้อแดงค่ะหมอที่อนามัยเขาเอาไปตรวจหาสารเร่งนะคะ ไม่มีเลยค่ะ เนื้อเราแดงอมชมพูสวยนะคะ เนื้อนุ่มเลี้ยง แบบธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้เลี้ยงแบบฟาร์มใหญ่ ก็แบบประหยัดต้นทุนนะคะ เราใช้ดีมอลต์พลัสแล้วผสมให้กินหมูกินดีค่ะ โตไว ค่ะ ใช้ระยะเลี้ยงไม่นานค่ะ2 ถึง 3 เดือนเราก็ได้จับขายได้แล้วค่ะ
ก็คุณพี่เลี้ยงหมูมานานหรือยังครับ
เลี้ยงมา 23 ปีแล้วค่ะ แต่เพิ่งใช้ดีมอลต์พลัสมาประมาณ 5-6 เดือนค่ะ
คุณพี่ทำไมถึงเลือกใช้ดีมอลต์พลัส
อ๋อพอดีดูรีวิวในโทรทัศน์นะคะ ว่าเขาเลี้ยงดีก็เลยค้นหาเราเอามาลองดูค่ะ ได้ผลดีของเขาจริงๆ ค่ะ อาหารเขาดีจริงๆค่ะ ใช้แล้วประทับใจนะคะ เพราะว่ามันโต จริงๆค่ะ เปรียบเทียบกับที่เราใช้อาหารธรรมดาไม่ได้ใช้ดีมอลต์พลัสอะค่ะ มันจะไม่โตไอ้นั่นจะ 4-5 เดือนถึงจะได้วางได้ออกขายนะคะ อันนี้เราใช้หมู 2-3 เดือนจะโตได้เป็น100 โลเลยนะคะ อันนี้หมู2 เดือนค่ะ2 เดือนยังไม่เข้า3 เดือนนะคะ มันก็โตแบบ ตามอายุจากที่เราหย่านม คือเรานับเลยนะคะ ไม่ได้ว่าหย่าแล้วได้เดือนหนึ่งแล้วค่อยไปเริ่มต้น นับ ไอ้นี่อันนี้เราหย่านมเลยนับเลยว่าเป็นเดือน2 เดือนก็คือหมูก็โตอย่างนี้แหละค่ะ แนะนำพวก ที่เขาเลี้ยงนะคะเขาก็ ลองไปใช้มั่งแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เรามีลูกค้าที่ว่ามาติดต่ออาหารดีมอลต์พลัสไปใช้มั่งแล้วเขาก็ตอบรับดีนะคะ เขาก็โทรมาสั่งเราเรื่อยๆนะคะ อาหารเนี่ยช่วยให้หมูโตเร็วขึ้นค่ะ หมูราคาถึงจะมีขึ้นมีลงนะคะ แต่เราเลี้ยงหมู ใช้ระยะเวลาไม่นานเราก็ได้ออกขายแล้วค่ะ ไม่รับรองค่ะถ้าใช้ดีมอลต์พลัสแล้วไม่มีขาดทุนค่ะ แนะนำเพื่อนๆที่เลี้ยงนะคะเขาเดี๋ยวนี้เขาหันมาใช้ดีมอลต์พลัสกันเยอะแล้วค่ะ เมื่อก่อนเขาก็ ค้นหาอยู่เนาะว่าอาหารไหนจะทำให้หมูโตเร็ว แล้วก็ แบบเขาเลี้ยงอาหารธรรมดามันโตช้านะคะ 4-5 เดือนเขาจึงจะได้ขายช่วงนี้ เขาก็มาสั่งอาหาร Dmolt Plus ไปให้กินแล้วค่ะเขาบอกว่าโตเร็วจริงๆค่ะ 2-3 เดือนเขาก็ได้ขายได้ออกตลาดแล้วค่ะ เขาประทับใจจริงๆค่ะ Dmolt Plus ดีจริงๆค่ะ ค่ะ เยี่ยมเยี่ยมค่ะ